สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว วันนี้เวลา 17:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงซึ่งรัฐบาลไทยและรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนเห็นชอบร่วมกันในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากวัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเป็นการชั่วคราวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และในโอกาสครบ 50 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปี 2568 เป็นการสานต่อมิตรภาพอันยาวนานระหว่างสองประเทศผ่านสายสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนาผลักดันการสร้างประชาสังคมที่มีอนาคตร่วมกันระหว่างไทยจีนรวมทั้งเพื่อให้ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลอันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบรมราชชนกและพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองและธำรงไว้อย่างมั่นคงถาวร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าและพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่มณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว จากนั้นเสด็จขึ้นมณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วบริเวณหน้าห้องกระจกชั้น 3ทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วเสด็จลงมายังมณฑปชั้น 2ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วทรงกราบแล้วทรงพระดำเนินไปยังพระพลาพิธีทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สำหรับพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเชื่อกันว่าเป็นพระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความยาวประมาณ1 นิ้วประดิษฐานในพระสถูปทองคำประดับอัญมณีล้ำค่าตามลักษณะศิลปกรรมแบบจีนในสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัฐบาลไทยเคยอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเมื่อปี 2545 โดยครั้งนั้นอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม 2567 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2568 รวม 73 วันซึ่งได้จัดเตรียมดอกไม้สำหรับถวายสักการะรูปภาพพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วและน้ำดื่มไว้บริการแก่ผู้ที่ไปถวายสักการะด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ เวลา 17:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญ
เกียรติยศ นายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญ แพทย์ โอภาสการกวินพงศ์
ประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรนำนักการสาธารณสุขดีเด่นประจำปี 2567 เฝ้าและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ดีเด่นประเภทบริหาร
รับพระราชทานรางวัลชัยนาทนเรนทรดังนี้
นายอนุทินชาญวีรกูล
นายอนุทินชาญวีรกูลนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทบริหาร นายแพทย์มนดิตภูลสงวนนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทบริการนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทวิชาการ
วรรณ คงสันเทีย
นางวิไลวรรณธงสันเทียนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทประชาชน
ปิยวรรณพิพัฒน์
และพระครูปิยวรรณพิพัฒน์นักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทผู้นำชุมชน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
โอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรและคณะกรรมการรางวัลชัยนาทนเรนทรร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คุณหญิงทรงสุดายอดมณีนายกสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการจัดงานเทิดไท้องค์ราชันพระมิ่งขวัญ1 ศตวรรษ AUAA เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระกนิษ